สวัสดีค่ะ ความสุขข้างบ้านนะคะ วันนี้จะพามาชมผักข้างๆบ้านนะคะ นี่คือหอมแดง ที่เอาหัวมาฝังๆไว้นะคะ ตอนนี้แตกยอดสวยมากเลยค่ะ หอมแดงนี้ตั้งไว้ใต้ชายคานะคะ เพราะช่วงนี้ที่ทางใต้ฝนตกหนักนะคะ สองสามวันมานี้ฝนตกหนักเยอะมาก ก็เลยกลัวว่าหอมแดงจะเน่านะคะ ก็เลยเอามาไว้ใต้หลังคานะคะ เดี๋ยวจะพามาดูหอมแบ่งค่ะ หอมแบ่งนี้สั่งมาจากใน Lazada นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มแตกขึ้นมาแล้วนะคะ สั่งมาจากใน Lazada หนึ่งกิโล หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกว่าบาทนี่แหละค่ะ จำไม่ได้แล้วว่า หนึ่งร้อยเท่าไหร่นะคะ หนึ่งร้อยกว่า รู้สึกว่านะคะ นี่ก็เป็นกวางตุ้งค่ะ กวางตุ้ง กระถางนี่ก็เป็นหอมเบงเหมือนกันค่ะ ฝังไว้พร้อมกับกระถางแรกเมื่อกี้นะคะ นี่ก็คือกระถางที่สามนะคะ กระถางที่สี่ หอมแบงมีสี่กระถางนะคะ ปลูกในกระถางหมดเลยนะคะ เพราะที่บ้านเป็นปาล์มน้ำมันทั้งนั้นเลยค่ะ ผักอะไรที่ปลูกในปาล์มน้ำมันนี่จะปลูกผักยากมาก เพราะว่ารากของปาล์มนี่จะไปไกลมากเลยค่ะ ขนาดปลูกในวงบ่อแบบนี้นะคะ รากของปาล์มเนี่ยยังเข้ามาใต้ บ่อซีเมนต์เลยค่ะ ขึ้นมาบนหน้าดินนี่เต็มหมดเลย แก้ไขลำบากมากเลย นี่ก็เป็นกวางตุ้งนะคะ นี่ก็กระถางที่เตรียมไว้จะเอาผักมาลงนะคะ อยู่ใต้ชายคาหมดเลย นี่ก็เป็น เอ่อ ขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายกำลังงอกขึ้นมาแล้ว ขึ้นช่าย ตัวเล็กๆๆๆๆๆ แล้วก็ ที่ใบที่มีใบเห็นใบนี่ก็คือ มะละกอแขกดำนะคะ มะละกอแขกดำ นี่ก็มะละกอแขกดำนะคะ นี่คือผักชี ผักชีก็ โรยไปเยอะนะคะ แต่ขึ้นได้แค่นี้ เดี๋ยวพามาดู มะเขืออีกค่ะ มะเขือที่เพาะไว้นะคะ เป็นมะเขือยาว มะเขือเปราะค่ะ กระถางหนึ่งก็หยอดเมล็ดไว้ กระถางละสองเมล็ดนะคะ เดี๋ยวก็ต้องมาแยกเป็น กระถางละหนึ่งต้นหนึ่งต้นดีกว่า เวลานำไปปลูกลงดินจะได้ง่ายหน่อยนะคะ ก็นี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพิ่งทำไว้นะคะ เพิ่งทำไว้ประมาณ สามวันค่ะ จำไม่ผิดน่าจะสามวันนะคะ อันนี้ก็คือท่อนี้เป็น เป็นหญ้า เป็น พืชผัก ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ใบใบไม้ที่หล่นลงมาแล้วก็เอามาใส่ใส่ไว้ในวงบ่อนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาไว้ทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ เจอผีเสื้อแล้วสวยมากเลยค่ะ อืมไปแล้วผีเสื้อน้อยไปแล้ว นี่คือใบยี่หร่านะคะ ใบยี่หร่า ใต้ใบยี่หร่าก็คือออกดิบนะคะ ผีเสื้อเยอะมากค่ะ และนี่มาดูท่อนี้นะคะ เป็นผักบุ้งค่ะ เป็นผักบุ้ง ผักบุ้งที่หว่านไว้นะคะ หว่านไว้สองบ่อค่ะ ผักบุ้งไม่นานก็ เก็บกินได้แล้วนะคะ เดี๋ยวพามาดูออดิบค่ะ เพิ่งจะเอา มาลงปลูกเมื่อวานนะคะ นี่ออดิบ เพิ่งจะลงปลูกเมื่อวาน ล้อยางนี้ก็ฝังขิงไว้นะคะ เมื่อวาน ขิงเหลือจากการทำอาหารค่ะ ก็ไม่รู้ จะเอาไปไหนก็เอามาฝังไว้เล่นๆนะคะ อันนี้ก็กุ้ยช่ายค่ะ กุ้ยช่ายเริ่มแตกใบมาสวยแล้วนะคะ คลิปแรกก็ได้ให้เพื่อนๆดูกุ้ยช่ายไปแล้วนะคะ เพิ่งจะตัดกินไปยอดยอดก็เริ่มแตกออกมานิดๆนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นพุ่มแล้วค่ะ มีอยู่สอง ล้อนะคะ กุ้ยช่าย มีใบบัวบกขึ้นมาด้วยค่ะ ไหนคะ ใบบัวบกนี้ไม่ได้ปลูกนะคะ ขึ้นมาเอง เป็นผักชีฝรั่งค่ะ โลนี้เป็นผักชีฝรั่ง นี่ใบยี่หร่าเอามาปักไว้นะคะ ตัด ใบยี่หร่านะคะ ตกแต่งกิ่ง แล้วก็เอากิ่งมาปักไว้นะคะ อีกบ่อหนึ่งก็เป็นผักบุ้ง เหมือนกันนะคะ อีก ที่ดูเมื่อกี้ก็เป็นบ่อฝั่งนู้นนะคะ นี่ค่ะ ก็นี่อีกฝั่งหนึ่ง นี่ก็เป็นผักชีใบเลื่อยเหมือนกันค่ะ เพิ่งจะเอามาลองปลูกนะคะ หน้าผักชีใบเลื่อยก็จะเป็น ต้นมะกรูด เห็นไหมคะ ผักที่ปลูกทั้งหมดนี้คือ อยู่ในสวนปาล์มทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ต้นชมพู่ค่ะ นี่ก็จะเป็นกะเพราแดงนะคะ กะเพราที่บ้านจะมีสองแบบนะคะ แบบใบสีเขียว แบบนี้ก็ใบก็จะแดงๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ผักเป็ดนะคะ มีใบใหญ่ แล้วก็ใบเล็กนะคะ วงบ่อนี้ก็เป็นกระชายค่ะ กระชาย ก็กะเพราก็มาขึ้นอยู่ด้วยนะคะ บางทีเมล็ดหล่นมาใส่ก็ขึ้นของเขาเองอะค่ะ อันนี้ก็เป็นกระชายเหมือนกัน มาดูบ่อนี้ค่ะ จะให้ดูขิงค่ะ เดี๋ยวต้องเอาดินมา ใส่เพิ่มแล้วค่ะ เพราะหัวเขาลอยขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ขิงค่ะ หัวก็ลอยขึ้นมา เมื่อก่อนตอนช่วงโควิดที่ช่วงโควิดเอ่อกำลังมีกระแสนะคะ เอ่อ ลุงก็ได้ขุด ไปแล้ว บางส่วนนะคะ เอาไปต้ม กับน้ำทานนะคะ ช่วยแก้โควิดได้นะคะ ขิงกระชาย นี่กระชายค่ะ กระชาย กระชายมีสองบ่อนะคะ ก็ด้านหน้านี้ก็เป็นใบชะพลูค่ะ ชะพลูก็งามมากๆ ดูนะคะความงามของเขา โอ้ เห็นไหมคะ งามมากเลยค่ะ เราจะให้ดู ใบ ยี่หร่านะคะ เมื่อ เอ่อคลิป ก่อนหน้านี้นะคะ ที่ว่าได้ ตัด ใบยี่หร่านะคะ แล้วก็ได้มาปักนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตอนนี้ว่าขึ้นหรือยังนะคะ นี่นะคะ วันก่อนที่ว่าทำคลิปแล้วก็เอาใบยี่หร่ามาปักไว้นะคะ นี่เริ่มแตะขึ้นมาแล้วนะคะ ไม่ตายนะคะ นี่ก็คือต้นกระเจี๊ยบค่ะ กระเจี๊ยบแดง เมื่อวาน ก็ได้กระเจี๊ยบแดงมาปลูกสามต้นนะคะ ก็เลยเอามาปลูกไว้ตรงนี้นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมผักสวนครัวข้างบ้านนะคะ แบบบ้านๆนะคะ ปลูกแบบ ปลูกทุกอย่างที่เรากิน กินทุกอย่างที่เราปลูกนะคะ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้เยอะเลยนะคะ เวลาเราจะทำกับข้าว จะใส่นู่นใส่นี่ไม่ต้องไปหาที่ตลาดนะคะ ออกมาดูซิว่า เอ๊ะ บ้านเรามีอะไรบ้างไหมเนาะ จะเก็บเก็บไปใส่นะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ ได้ปลูกผักสวนครัวคลายเครียด นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะทำช่อง YouTube นะคะ ได้ ทำ หกเจ็ดคลิปแล้วนะคะ คนที่แนะนำก็คือพี่ต้มนะคะ พี่ต้มแนะนำให้ทำช่องนะคะ ต้องขอบคุณพี่ต้มมากๆนะคะ เห็นไหมคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ